สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งจะเอาบอนสีนะคะ อันนี้มัคควารังสรรค์มาให้ชมกันค่ะทุกคน ตอนนี้เขาแตกกอเต็มเลยยังไม่มีเวลาที่จะแยกนะคะ เพื่อนๆอย่าปล่อยไว้แบบนี้นะ ช่วงนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งกำลังจะเปิดสวนก็เลยไม่ได้ มาดูเลยต้นนี้นะคะ แตกกอดีมากค่ะทุกคนแต่ว่าเรายังไม่ได้แยกกอเลยเพื่อนๆดูสิสีสวยมากนะไม่เคยผิดหวังเลยกับมัคควารังสรรค์ค่ะ เพื่อนๆมีกันหรือยังคะถ้าเกิดยังไม่มีนะ เดี๋ยวช่วงนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งก็จะทยอยทยอยนะคะ แบ่งแยกกอค่ะนะคะแต่ยังไงก็รอนะคะฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยสัญญาไว้แล้วว่า เดี๋ยวเราจะแบ่งปันนะคะ แต่ว่าต้องรอนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะบอนสีของฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยกอใหญ่มากๆ เพื่อนๆดูสิใหญ่มากครับเลยค่ะ แบบนี้ทำดินแบบฟาร์มคุณแม่เป่งได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวกังวลเลยช่วงนี้มีเวลาและเดี๋ยวจะมาทำ วิธีผสมดินให้ดูกันนะคะ จะบอกว่ามูลวัวกับใบฉำฉาเนี่ยใช้ดีจริง ๆ ค่ะ